สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่ตึกเมเจอร์
มอง
ก็หลังนั้นคือตึกช้าง
อ่าด้านหลังเป็นตึกช้างโอเค
แล้วก็อันนั้นเรียกว่าตึกดินสอนะครับ
อ๋อตึกดินสอหรือว่าตึก
ดินสอ เหมือนดินสอ
ธนาคารไทยพาณิชย์ โอเค อันนี้จะเป็นเมเจอร์ราชโยธินเนาะ วิวสวยมากครับเพื่อนๆอ่ะ เอาให้เพื่อนๆดูหน่อยวิวตรงไหนสวยบ้างอ่ะ
ทุกที่เลย
อันนี้ เอาทุกที่เลยเนาะโอ้สวยมากครับเพื่อนๆมีรถไฟฟ้าด้วยใช่ไหมเพื่อนๆโอเคสวยมากครับอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูวิวก่อนเดี๋ยวนะถ่ายวิวให้เพื่อนๆดูก่อน
ใช่ครับ
สวยงามมาก
เธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงดาว
โอเคอ่ะ โอเคสวัสดีเพื่อนๆอีกรอบนึง
สวัสดีครับ
โอเคโอกาสหน้าเจอกันบอกเพื่อนๆหน่อย
โอจะ หน้า